มาครับพี่น้อง บ่าวอีจะมารีวิวชีวิตคนขับรถให้เบิ่งครับผม ระหว่างรอใส่งานว่าเพิ่นอยู่จั่งใด เพิ่นใช้ชีวิตจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ บางทีก็มารอใส่งานวันถึง 2 วันครับผม บ่ฮู้คือกันว่าบ่าวอีจะได้ใส่มื้อใดครับพี่น้อง นี่รถจอดอยู่นี่ครับผม มากันสองคันครับผม มากับน้องใหม่เดอะมดงานทรานสปอร์ตครับ นี่น้องใหม่ของเรา วิกเตอร์ เครื่อง 380 แรงม้านั่นเองครับผม รหัสเครื่องยนต์ P11 ครับผม 8 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลัง เออ 2 เกียร์ถอยหลังครับผม เว้าผิดขอโทษขออภัยหลายๆครับผม 2 เกียร์ถอยหลังครับผม 8 เกียร์เดินหน้า มีเกียร์ถอย 2 เกียร์นะครับ วิกเตอร์รุ่นนี้ครับผม จะมีเกียร์เร็วและเกียร์ช้าครับผม เกียร์กระเต่ากับเกียร์กระต่ายนะครับผมเนาะ บ่าวอีจะพาไปเบิ่งครับ เพิ่นใช้ชีวิตอยู่จั่งใด นี่นะพี่น้อง ระหว่างรอใส่งานครับผม ระหว่างรอใส่งาน อันพ่อใหญ่นี่ โอ้ เว้าผิด อ้ายครับ อ้ายนี่เพิ่นมานอนได้คืนหนึ่งครับผม คืนหนึ่งบ่ใหญ่เมิน คืนหนึ่งหรือสองคืน หนึ่งคืนแล้วเนาะ นี่พากันนอนคนละคืนนะครับผม เพิ่นกำลังพากันกินข้าวครับพี่น้อง เดี๋ยวชีวิตคนขับรถครับผม ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายครับผม นี่ใช้ชีวิตแบบนี้ครับผม จะว่าสบายก็สบายอยู่ครับพี่น้อง จะว่าลำบากก็ลำบากครับผม ลำบากตอนมารอใส่งานนี่นะครับ บางวันก็ 2-3 วันครับผม บ่ฮู้คือกันว่าพวกบ่าวอีจะได้ใส่มื้อใดครับผม มาบ่าวอีพาไปเบิ่งครับ เพิ่นได้หยังกินข้าว ได้อะไรกินข้าวบ้าง จะมี โอ้ มีอาหารสิงโตครับพี่น้อง อาหารสิงโตครับ
ซอยจุ๊ครับ
อันนี้ลวกครับผม ลวกแบบสุก
ส้มตำด้วยนะ
มีส้มตำพร้อมครับผม
ตำถั่ว
ส้มตำ ตำบักถั่วครับผม โอ้ น้ำลายแตกนำเลยอ้ายเอ้ย บ่มีแนวแก้เนาะอ้ายเนาะ ขาดแต่แนวแก้ครับผม
อ๋อ แนวแก้ มา
มันสิผิดอันนั้นครับผม โอเคครับผม คลิปนี้บ่าวอีเก็บบรรยากาศชีวิตคนขับรถมาฝากครับ บัดเทื่อผู้ใดอยากขับรถก็คิดเบิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าว่าสบายก็สบายอยู่ ลำบากก็ลำบากครับผม มันอยู่ที่ใจของเราครับผม ถ้าใจมักเฮาก็อยู่ได้เนาะครับเนาะ ถ้าใจบ่มักก็อยู่บ่ได้ครับผม โอเคครับ คลิปนี้บ่าวอีขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ